สวดมนต์แล้วไม่ได้ผลลองทำตามนี้ได้ผลดีที่สุดสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงโอวาทธรรมอานิสงส์การสวดมนต์แสดงโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีปรากฏในงานของท่านเจ้าพญาสันเพชรภักดีจางวางมหาดเล็กในรัชกาลที่สี่ที่ได้นิมนต์เจ้าประคุณสมเด็จโต มาเทศนาที่บ้านในครั้งถึงเวลาเทศนาท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้กล่าวว่ายังมีคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการสวดมนต์มีประโยชน์น้อยและเสียเวลามากหรือฟังไม่รู้เรื่องความจริงแล้วการสวดมนต์มีประโยชน์อย่างมากมายเพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์ท่านมีคุณวิเศษอย่างไรพระธรรมคำสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อรหันตสาวกมีคุณเช่นไร การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนเป็นสมาธิแล้วใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญาและความรู้ความเข้าใจประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์นั้นก็คือจะทำให้ท่านเป็นผลจนสำเร็จเป็นอรหันต์ที่อาตมากล่าวเช่นนี้มีหลักฐานปรากฏในพระธรรมคำสอนที่กล่าวไว้ว่าโอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นอรหันต์มีห้าโอกาสด้วยกันคือ หนึ่ง เมื่อฟังธรรม สอง เมื่อแสดงธรรม สาม เมื่อสาธยายธรรมนั้นคือการสวดมนต์ สี่ ตึกตรองธรรมหรือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น ห้า เมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ การสวดมนต์ในตอนเช้าและในตอนเย็นเป็นประเพณีนิยมที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายต่างพากันหลั่งไหลเข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์โดยแบ่งเวลาเข้าเฝ้าเป็นสองเวลา นั้นคือตอนเช้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม ตอนเย็นเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการชำระล้างกิเลสจิตใจเศร้าหมองให้ออกจากใจ ให้หมดไปเพื่อสำเร็จสู่มรรคผลนิพพาน สมเด็จโตเมตตากล่าวต่อว่าการสวดมนต์นับเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ทั้งสามนั้นก็คือกายมีอาการสำรวมและกิริยามารยาทเรียบร้อย สอง ใจมีความเคารพนบนอบต่อพระรัตนตรัย สาม วาจาเป็นการกล่าวถ้อยคำสรรเสริญถึงคุณอันประเสริฐในคุณทั้งสามประการ พร้อมเป็นการขอขมาในการผิดพลาดหากมีการกล่าวสักการะเทิดทูนยิ่งสูงยิ่ง ซึ่งเราเรียกได้ว่าเป็นการสร้างกุศล ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดทีเดียว อาตมาภาพขอรับรองแก่ท่านทั้งหลายว่าหากบุคคลใดได้สวดมนต์เช้าและสวดมนต์เย็นโดยไม่ขาด บุคคลนั้นย่อมเข้าสู่แดนอรหันต์อย่างแน่นอน การสวดมนต์นี้ควรสวดมนต์ให้เสียงดังพอสมควร ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตตนและประโยชน์แก่จิตอื่น ที่กล่าวว่าประโยชน์แก่จิตตนคือเสียงในการสวดมนต์จะกลบเสียงภายนอกไม่ให้เข้ามารบกวนจิตก็จะทำให้เกิดความสงบเยือกเย็นอยู่กับบทสวดมนต์นั้นทำให้เกิดสมาธิและปัญญาเข้ามาในจิตใจของผู้สวดที่ว่าประโยชน์แก่จิตอื่นคือผู้ใดที่ได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วก็จะพลอยได้เกิดปัญญามีจิตสงบเยือกเย็นซึ่งตามไปด้วยผู้สวดก็เกิดกุศลไปด้วยโดยการให้ทานทางเสียงเหล่าเทพพรหมที่ชอบฟังเสียงสวดมนต์มีอยู่มากมายก็จะมาชุมนุมฟังกันเมื่อเหล่าเทพพรหมเข้ามาห้อมล้อมตัวเราภัยอันตรายต่างๆที่ไหนก็ไม่สามารถก้ำกลายผู้สวดมนต์ได้จนอาณาเขตและบริเวณบ้านของผู้สวดมนต์ย่อมมีเกราะแห่งเทพพรหมและเทวดาทั้งหลายคุ้มครองภัยได้อย่างดีเยี่ยม มิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่จะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เราจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนเองลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเราไม่พอ จึงค่อยไปขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเราจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปยืมมาจนล้นตัว เมื่อทำบุญกุศลได้ บารมีก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดการสวดมนต์จึงเป็นการรำลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตมีที่พึ่งคือพระรัตนตรัย ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งกลัวก็ดี และความขนพองสยองเกล้าก็ดี ภัยอันตรายใดๆก็ดี จะไม่มีแก่ผู้สวดมนต์อย่างแน่นอน
ไร้สาระ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ